หนึ่งตัลกีนุนมุฮตะฎอร ไปสอนคนใกล้ตาย หลังตายฉันไม่พูดนะ หลังตายอีกเรื่องหนึ่ง เอานี้สอนคนใกล้ตายสอนว่าไงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่ เป็นกะลิมาที่อัฟฎอล อัฟฎอลุซิกริลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซิกรที่อัฟฎอลที่สุดคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องฟาดีละห์บอกว่า ชายคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนกราบไหว้ไฟแก่หงอมแล้วนบีมูซา เดินไปพบก็บอกว่า ทำไมท่านไม่ กลับมาสักการะต่อผู้สร้างท่านล่ะ ชายคนนี้บอกฉันทำกราบไหว้ไฟเนี่ยมาเป็นเวลาจนกระทั่งถึงแก่ชราจะตายอยู่แล้วเนี่ย ทำมาขนาดนี้แล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะรับหรือ อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยหรือ นบีมูซาก็บอกว่า อัลลอฮฺตะอาลาทรงเมตตาเหลือเกิน ก็สอนชายคนนี้เข้าอิสลาม ชายคนนี้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มูซารอซูลุลลอฮ์ไม่มีเจ้าอื่นใดถูกกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์องเดียว และมูซาเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ความดีใจที่มันอิ่มเอิบที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ฮิดายะห์ให้ตะบัดตัวได้น่ะช็อกตาย เราคิดว่าคนตายในคำว่าลาอิลลัลลอฮ์น่ะไม่ต้องคำนึงแล้วว่าไอ้ความชั่วเขาทำมาขนาดไหนคำนึงตรงนี้แหละเขามีกะลิมออีหม่านติดตัวไป ท่านซาอิดอันคุดรีอบีซาอิดอันคุดรีกล่าวว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลักกินูเมาตากุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ท่านทั้งหลายจงสอน คนใกล้ตายของพวกเจ้า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ด้วยกะลิมอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวโดยท่านมุอาซบินญะบัลได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ใครก็ตามที่ ท้าย คำพูดของเขาก่อนวิญญาณออกจากร่างเนี่ย ด้วยคำว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์เข้าสวรรค์เลย ตกลงว่าคนที่มีกะลิมอไปเนี่ย เข้าสวรรค์ เราต้องฝึกนะ อย่าไปฝึกคำอื่นเพราะว่าขณะใกล้ตายเนี่ยมันอารุฮารอมากเจ็บมาก มาลิกินเอ่อมาลิกินมุดขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ชักวิญญาณตัวเองเนี่ย มาลิกินมุดบินไปอยู่ระหว่างฟ้าระหว่างระหว่างสวรรค์ระหว่างนรกเริ่มชักวิญญาณตัวเองเนี่ย เสียงร้องมาลิกินมุดถ้าแม้นยังมี มนุษย์โลกเหลืออยู่เนี่ยจะตายหูแตกตายหมดเลย มาลิกินบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ฉันจะไม่ชักวิญญาณใครอยากเจ็บปวดอย่างนี้ต่อเจ็บเหลือเกิน นบีนบีเนี่ยพอวิญญาณ ถูกชักเนี่ยนบีว่าอินนา ฟินเมาตีและซากรอตนความตายมันเจ็บปวดมาก บางครั้งถึงท่านนบีเนี่ยหน้าเหย ยิบรออีลไม่กล้ามองหน้านบี คิดดูขนาดนบีไม่เป็นไม่ทำบาปเป็นคนมักซูมเนี่ย แล้วเราไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะจะอธิบายก็อธิบายไม่ได้เพราะยังไม่ถึง พอถึงแล้วก็อธิบายไม่ถูกอีก เพราะฉะนั้น เวลาหลังละหมาดเนี่ยอัลลอฮุมมะฮาวินอะลัยยะ ซะกรอติลเมา จะทำให้ผ่อนปลน เอาต่อมา ในเรื่องของการสอนกะลิมอ กอละอุลามะ บรรดาอุลามะนักวิชาการกล่าวว่าวายัมบากีอัลลายุละฮะอะลัยฮิฟีซาลิกะอย่าขยันขยอ วะลายะกุลูกุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำว่าขยันขยอที่นี่คือให้ไปสอนแบบนิ่มๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แต่พอเราไม่นะไปถึงก็โตโตจำฉันได้ไหม โตบอกตัวฉันเองก็จำไม่ได้ตัวเองอยู่แล้วจะไปจำใครล่ะ อ่าบางทีก็สะกิดกันแหละโต เล่าที่จริงไม่นะศาสนาไม่อนุญาตให้ ให้ไปสอนคำว่าลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่าไปกล่าวคำว่า จงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะ เขาเรียกว่า ทำให้เขาตกใจดีไม่ดีไม่กล่าวเลย โมโหเดี๋ยวพังปากออกมายุ่ง เห็นไหมคนเวลาฝึกอะไรได้อย่างนั้นเนี่ย ตกใจเนี่ยคนเวลาตกใจนะพอตกใจอัลลอฮ์ทำไมบรรดาเวลาตกใจอัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ ถ้าตกใจคำไหนก็พูดคำนั้นออกมาแหละ เวลาเราตกใจเนี่ย เดือนรอมฎอนผมไปตลาดมินไปซื้ออาหารมาเลี้ยงนักเรียนช่วงรอมฎอน นักเรียนเป็นร้อย ก็ต้องซื้อเองเพราะประหยัด คนบอกว่าอาจารย์ลีซื้อของยาก ซื้อแฟบนี่ต้องดูมันกี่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 เซนนักเรียนมันเยอะนี่นักเรียนศาสนาส่วนใหญ่ก็นะก็ต้องช่วยเหลือเพราะคนคนจนก็มีเยอะ วันนั้นตรงวันคริสต์มาสพอดี ใกล้ออกบวชพอดี ตลาดมินก็ขายของเต็มก็ติดลูกโป่งเป็นแถวเลย ลูกโป่งมันแตก มีผู้หญิงสี่ห้าคนเดินคลุมฮิญาบนะ พอลูกโป่งแตกขอโทษ อุ้ยไอ้นั่นร่วง ดังเลยนะ แหมไอ้นั่นร่วง กลับบ้านไปยุ่งเลยนะ ดีว่าหาเจอนะ เพราะเวลาตกใจอ่ะ พอเวลาตกใจมันพูดออกมาโดยกับไม่รู้ตัวคราวนี้ในช่วงที่เราใกล้ตายเนี่ยมันฮารุฮารอมันตกใจมันมันที่สุดแหละ เห็นแล้วเขาหยอดน้ำหยอดน้ำมันน่ะความกระหายมันที่สุด ถ้าเกิดตกใจกล่าวคำไม่ดีออกมาล่ะอัลลอฮ์กะลิมอไม่ได้มันตอนนี้เราก็ฝึกไว้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอ้าวต่อมา พอ เราสอนคนเนี่ย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พอเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่ต้องคุยอะไรละ ให้เขาหยุดอยู่นั้นแหละ เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้ คำสุดท้ายของเขาในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ถ้ามีคำอื่นพูดออกมาอีกล่ะก็ให้เราสอนอีกแต่ถ้าเขาสอนแล้วเราสมควรจะสงบนิ่ง อาประการที่สอง เตาจีฮูอิลันกิบละมุตตจิอันอาลาชิกินไอมัน เอาก็นอนตะแคง ผินหน้าไปสู่กิบละนอนตะแคงข้างขวา เออพี่น้องหลายคนยังไม่เคยทราบนะ เวลาเรานอนธรรมดาเนี่ย กับเวลานอนใกล้ตายเวลานอนในหลุมฝังศพท่าเดียวกันเลย เวลานอนตามที่นบีนอนเนี่ยนบีห้ามนอนคว่ำ แล้ว แต่ก็ไม่ห้ามนะว่าหลับไปแล้วจะคว่ำจะหงายอันนั้นไม่ห้ามเพราะคนหลับอัลลอฮฺตาลาไม่เอาโทษนบีนอนตะแคงข้างขวาหันหน้าสู่กิบละแล้วก็เอามือรองแก้ม นักวิทยาศาสตร์เพิ่งเข้าใจ ว่าหัวใจของคนเนี่ยมันอยู่ด้านซ้าย พอเวลานอนตะแคงข้างขวาเนี่ยหัวใจมันจะขยับลงไปสู่ข้างมันจะเลื่อนไปอีกด้านหนึ่งมันจะย้อยลงไปทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่นบีทำทุกอย่างเนี่ยมีฮิกมาหมดเลยแม้กระทั่งละหมาดเนี่ยเราเจตนาทำเพื่ออัลลอฮ์แหละแต่ในละหมาดเนี่ยมันเป็นการรักษาโรคหลายๆอย่าง เห็นไหม แพทย์บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ย คนที่ก้มศีรษะลงเนี่ยเลือดจะไหลเวียนลงศีรษะทำให้สมองปลอดปลอดโปร่งเราละหมาดซุบฮีใช่ไหมก้มสุญูด มันมีฮิกมาของมันตรงนั้นเลยรักษาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ข้อสำคัญเราเล่นลาฮิตาลา เวลาในหลุมฝังศพล่ะ เราก็นอนตะแคงข้างขวาแล้วก็หันหน้าสู่กิบละเวลาใกล้ตายก็เช่นเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งเป็นแต่ยารุบ้านะ จะทำให้วิญญาณของคนที่กำลังฮารุฮารอเนี่ยกำลังอลกำลังสับสนกำลังเจ็บปวดเนี่ยวิญญาณจะออกจากร่างง่าย ท่านลองไปทำเถอะฉันทดลองมาแล้ว เวลานอนท่าในตรงกิบละเนี่ยแล้วฮารุฮารอเนี่ยจับเขา นอนตะแคงข้างขวาแล้วผินหน้าสู่กิบละอินชาอัลลอฮ์ไม่นานวิญญาณออกจากร่าง คราวนี้ไอการนอนตะแคงข้างขวาเนี่ยมันอย่างนี้ เอ่อกอตาดาได้บอกอบีกอตาดาได้บอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมมากอดิมันมะดีนะห์แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อได้เข้าสู่เมืองมะดีนะห์ ซาลานินบัรรออิบนุมะรูดท่านนบีก็ถามถึงชายคนหนึ่งชื่อบัรรอ ฟะกอลูตูฟีย บรรดาชาวอันซอรก็บอกว่าเขาตายไปแล้ว วะเอาซอบีซูลุซิมาลีฮีและกันและเขาก็สั่งวะซียัตเอาไว้ว่า ทรัพย์เศษหนึ่งส่วนสามเนี่ย ให้รอซูลใช้หนทางของอัลลอฮ์ วะอัยยุวัจญิฮะลินกิบละติลัมมะตัวดิรอแล้วก็ให้เอาเขาเนี่ยผินหน้าสู่กิบละห์ขณะใกล้ตาย ฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีกล่าวว่าอาซอบันฟิตเราะห์ เขาทำถูกแล้ว นี่เป็นการยอมรับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คราวนี้มันมีอีกรายงานหนึ่ง อย่างไรล่ะ เอ่อวะฮาซิฮิศซิฟะตุลลตีอะมะรัรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนาอิมอายานามาอะลัยฮา ลักษณะการนอนตะแคงข้างขวาหันหน้ากิบละห์นี่แหละ เป็นลักษณะที่ท่านรอซูลได้ใช้ให้นอนในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ วัลลตียะกูนุอะลัยฮาอันมัยยิตฟีกอบรีและเป็นลักษณะที่มัยัตนอนในกุโบร์ อ้าวอันนี้จำให้ดีนะต่อไป ก็สบายใจเลย นี่ดูดูศาสนาง่ายนะ ศาสนาเรานี่มีทางออกและศาสนาเรานี่ง่ายไหมมันง่ายมากอัลลอฮ์บอกงี้ไลซะอะลัยมะวะมาจะอะลัยวะมาจะอะลัยกุมฟิดดีนีมินฮารัจเรื่องศาสนาอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ให้เกิดความลำบาก ถ้าเราคิดลึกๆเราจะรู้เลย บวชไม่ได้บวชตายแน่อ้าวบวชบาปอีก อัลลอฮ์ตะอาลาให้ง่าย ไม่ต้องบวชก็ได้ อ้าวดูตรงนี้เอ๊ะแล้วคนป่วยล่ะ เขานอนตะแคงไม่ได้ลำบากใช่ไหม วะฟีริวายะตินอานิชชาฟิอี นี่แหละความประเสริฐที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ปัญญาอุลามะเนี่ย มันอย่าไปฮุกกบรรดาอุลามะ ความประเสริฐที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้บรรดาอุลามะมีรายงานจากอานิชชาฟีจากอิหม่ามชาฟีบอกว่า อันนันมุฮตะฎร ยัสตันกีอาลากอฟาฮู คนที่ใกล้ตายเนี่ย นอนหงาย วะกอดามาฮูอิลันกิบละติแล้วก็เท้าน่ะชี้ที่กิบละ วะตัรฟะอุเราะซะฮู แล้วก็ เอาหมอนรองศีรษะหรือยกศีรษะให้สูง ก็ลีลันเพียงเล็กน้อยลียซีราวะจูอิไลฮาเพื่อจะกลายสภาพที่หันหน้าสู่กิบละ เพราะงั้นที่พี่น้องเราทำมาเนี่ยโดยนอนหงายแล้วก็เอาหมอนรองหน้าอกให้สูงนอนหน้าให้สูงและเท้าตรงนั้น เป็นรายงานของ ที่ความเห็นของอิหม่ามชาฟีตกลงได้ว่านอนตะแคง ข้างขวาหันหน้ากิบละ ก็เป็นการกระทำที่ดีแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาไม่ต้องการให้เกิดความลำบากโดยให้อิหม่ามชาฟีบอกให้เราทราบในถึงกรณีอย่างนี้ก็ ให้นอนหงาย โดยเท้าชี้กิบลัตแล้วก็เอาหมอนรองศีรษะให้สูงเพื่อจะได้หน้าตรงทิศกิบลัต ประการที่สาม เหลือเวลาอีกห้านาที มีถึงเจ็ดหรือแปดข้อแต่เอาข้อที่สามนะเจ็ดแปด ห้าสี่ห้าหกเจ็ดถ้า ถ้าเขาบังคับมาก็มาอีกนะ ประการที่สามกิรออะตุซูเราะห์ยาซีน อ่านซูเราะห์ยาซีนที่ผมเจตนานำนี่มาให้ท่านพี่น้องทราบเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่อ่านกันแล้ว ผมไม่เข้าใจนะผมงง แต่หะดีษซอฮีฮ์หะดีษหนึ่งบอกว่าอยากให้วิญญาณคนออกจากร่างง่ายเนี่ยอ่านซูเราะห์อัรเราะห์ วิญญาณจะออกจากร่างง่าย คราวนี้ซูเราะห์ยาซีนล่ะเอางี้มาเป็นหลักฐานเอาละใครใช้ก็ใช้ใครไม่ใช้ก็ไม่ใช้ แต่ฉันเนี่ยทุกวันนี้นักเรียนปิดเทอมลูกปิดเทอมสี่คนอยู่บ้าน ไม่รู้จะทำอะไร ให้ ท่องยาซีน แต่บาปหรือจะไม่บาปไม่รู้ถ้าลูกท่องได้ เอ่อเปิดเทอมแล้วก็มาท่องให้ย่อฟังเดี๋ยวย่อให้ ต้นละพัน ไม่มีล่อใจมันไม่ท่อง พอดูแล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้ต่อไป อ่านยาซีนกันไม่ได้ ถามว่าที่ฉันกับพี่น้องบรรดาด้วยมันเลยถามว่าท่องกันไหมยาซีนไม่ท่องหรอกไปกินบุญกัน เออกินไปกินมาอ้าวยาซีนได้เลยพอดี อ้าวอาจารย์มาแล้ว อ่าอีกสอง